สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับฝนแล้วก็ช่อง Rainyday Station กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฝนมีรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับ อยากไปทำงานออสเตรเลียเริ่มต้นยังไงดีนะคะ EP นี้เป็น EP 3 แล้วนะคะทุกคนฝนอัปเดตในเรื่องของอยากไปทำงานออสเตรเลียเริ่มต้นยังไงดีนะคะ มา 3 วิดีโอแล้วนะ ระยะเวลา 5-6 ปีที่ฝนทำ YouTube มานะ อัปเดตทุกๆ 2-3 ปี เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละปีช่วงปีเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ในประเทศออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นวีซ่า condition ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าใหม่วีซ่าเก่าอะไรมีเพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่ฝนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ วีซ่าที่จะมาทำงานได้นะคะที่ออสเตรเลียอย่างที่ฝนเคยพูดเวลาใน EP 1 และ 2 นะคะ ส่วน EP นี้เป็น EP 3 เริ่มต้นยังไงดีนะคะ อย่างที่ฝนแจ้งไว้นะ ก็คือออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องใช้วีซ่าเข้ามาทำงานนะคะทุกคน ใครที่อยากจะมาทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องสมัครวีซ่าเข้ามานะคะ วีซ่าอะไรบ้างนะคะ วันนี้ฝนจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ รายละเอียดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทางการสมัครนะคะ ราคาจำนวนเงินที่ต้องใช้นะคะ อายุนะคะจำกัดอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะมาทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ต้องดูไว้ว่าเราเข้าเกณฑ์ ข้อไหนบ้างวีซ่าไหนบ้างที่เราจะมาได้นะคะจำนวนเงินที่เรามี ใช้ได้กับวีซ่าอะไรบ้างอะไรพวกอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนทราบนะคะ โอเค เริ่มต้นกันเลยนะคะวีซ่าแรกก็คือ Work and Holiday Visa วีซ่าตัวนี้เนี่ยฝนพูดเป็นประจำแล้วก็ฝนเชียร์มากนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆ อายุน้อยๆนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ถึง 30 ปีนะคะ Work and Holiday Visa ใช้เงินน้อยนะคะ ตัวนี้สามารถทำงานได้เต็มเวลานะคะ สามารถที่จะมาอยู่ที่ออสเตรเลียทำงานได้เที่ยวได้นะคะวีซ่าตัวนี้เนี่ย มีค่าสมัครอยู่ที่ 650 เหรียญนะคะ แล้วก็ ต้องมีเงินในบัญชีนะคะอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะคะ หรืออยู่ที่ประมาณ 120,000 บาท ซึ่งไม่เยอะเลยนะคะวีซ่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย แต่มันไม่ง่ายอยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องไปกดโควต้าให้ได้นะคะ คืออย่างที่ฝนบอกไว้นะ การกดโควต้าเนี่ยจะต้องเร็วนะ เพราะว่ารัฐบาลของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะรับนะคะ ปีละ 2 ครั้งนะคะ ในช่วงของมกรากุมภาแล้วก็ ช่วงปีที่2เนี่ยก็ช่วงของมิถุนากรกฎานะคะ รับครั้งละ 1-2,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยโควต้าก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะ ทุกคนก็ต้องเร็วนะคะ สามารถไปติดตามรายละเอียดได้นะคะ ทุกคนที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ เว็บไซต์ฝนขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไปดูรายละเอียดได้รอบ2เนี่ยก็คงจะใกล้ประกาศแล้วนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวสำหรับวีซ่าตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ส่วนวีซ่าตัว นี้ที่ฝนพูดมานะคะ สมัครยังไงนะคะฝนมีวิดีโอแยกในเรื่องของการสมัครไว้ให้นะคะ สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ตัวนั้นก็คือจะสามารถเราเนี่ยต้องไปกดโควต้าให้ได้ก่อนนะคะ หลังจากที่เรากดโควต้าได้แล้ว เราถึงจะสามารถที่จะสมัครวีซ่าตัวนี้นะคะวีซ่าตัวที่2นะคะก็คือวีซ่านักเรียนนะคะวีซ่านักเรียนเนี่ยเราก็สามารถสมัครได้เกินอายุ 30 ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่อย่างที่ฝนเคยแจ้งไว้ในหลาย ๆ วิดีโอวีซ่านักเรียนถ้าเราอายุเกิน 30 แล้วการอนุมัติวีซ่าก็จะยากขึ้น มีความเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถามว่าได้ไหมได้ค่ะ ไม่ได้ว่าไม่ได้สัทีเดียว แต่เราก็ต้องเตรียมใจไว้หน่อยว่าอาจจะไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ ส่วนวีซ่านักเรียนเนี่ยตัวนี้นะคะ จริงๆฝนว่าก็ดีเหมือนกันมีหลายคนนะคะ ที่เข้ามาด้วยวีซ่านักเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จในออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีกิจการเป็นของตัวเอง เปิดร้านอาหาร เปิดร้านกาแฟ ทำงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่งมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ หลายคนเข้ามาด้วยวีซ่านักเรียนทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนอยากให้ทุกคนอย่ามองข้ามว่าวีซ่านักเรียนอุ้ยเข้ามาแล้วต้องเรียน เข้ามาแล้วก็ทำงานได้น้อย ซึ่งมันทำงานได้ไม่เต็มเวลานะคะทำงานได้แค่ 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็จริง แต่สิ่งเล็กๆเหล่านี้เปิดโอกาสใหญ่ให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่ามองข้ามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการมาเรียนที่นี่เป็นการเปิดโลกทัศน์นะคะ ทุกคนเปิดประสบการณ์ใหม่ ได้ทำงานได้เพื่อนใหม่ ได้อาชีพอะไรใหม่ ๆ สร้างประสบการณ์แล้วก็สร้างโอกาสให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ามองข้ามวีซ่านักเรียนนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่าสมัครนะคะอยู่ที่ 1,600 เหรียญนะคะ แต่ฝนได้ข่าวมาว่านะคะ 1 กรกฎานี้นะคะค่าสมัครวีซ่านักเรียนจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 เหรียญนะคะ ก็ ทุกคนไปคูณเป็นเงินไทยเอาเองนะ อยู่ที่ประมาณ 22 บาทนะคะ ตอนนี้ 1 เหรียญโดยประมาณนะคะ แล้วก็เงินในบัญชีที่เขาต้องการนะคะ ก็คือโดยประมาณนะคะ 30,000 เหรียญหรือประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทนะคะ อันนี้ก็ต้องมีเงินในบัญชีไว้ เดี๋ยวฝนจะมาทำวิดีโอแยกนะคะ เกี่ยวกับ statement นะคะ ที่ต้องเดินบัญชียังไงให้ดูสวยให้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรให้ดูแบบน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาทำแยก แต่ว่าเงินในบัญชีนะคะ 7-8 แสนนะคะ มีมากกว่านั้นก็ดีนะคะ ก็คือให้ค้างไว้ในบัญชีนะคะ อยู่ที่ประมาณอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ วีซ่าต่อไปค่ะเป็น skill visa ค่ะ skill visa ตัวนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวีซ่าทางออสเตรเลียเขามีอาชีพขาดแคลนนะคะ เขาอยากจะรับคนจากต่างประเทศเข้ามานะคะ สมัคร skill visa ตัวนี้ ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอาชีพขาดแคลนนะคะ ในออสเตรเลียมีจำนวนเยอะมากนะคะ ทุกคนเป็น list มายาวเลยสามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะ ที่ในเว็บไซต์ของ Immigration Australia นะคะ อย่างคร่าวๆฝนจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นเชฟนะคะ หมอพยาบาล วิศวกรอะไรพวกนี้นะคะ ก็ IT อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอาชีพขาดแคลนของออสเตรเลียนะคะ เราก็สามารถที่จะเรียนเกี่ยวกับคอร์สต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็สามารถที่จะสมัครวีซ่านี้โดยที่มีนายจ้างสปอนเซอร์นะคะ ค่าสมัครอยู่ที่ประมาณ 3,000 เหรียญนะคะ มันมีวีซ่าตัวนี้มันจะเป็นแยกย่อยไป subclass อีกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เหรียญแล้วแต่ subclass ของ วีซ่านั้นๆนะคะวีซ่าต่อไปนะคะก็คือเป็น Partner Visa นะคะ Partner Visa ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ดีสำหรับคนที่มี แฟนเป็นคนออสเตรเลียนะคะเขาสามารถที่จะสมัครวีซ่าแต่งงานนะคะ หรือว่า Partner Visa ให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณสมัครวีซ่า Partner ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ให้แฟนสมัครให้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ที่ออสเตรเลียทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เต็มเวลานะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 2 ปีสามารถสมัคร PR นะคะ เป็น permanent resident ของออสเตรเลียได้เลย แล้วก็สามารถที่สมัคร citizenship ของออสเตรเลีย แล้วก็กลายเป็นพลเมืองของออสเตรเลียได้นะคะ วีซ่าตัวนี้นะคะ มีค่าธรรมเนียมในการสมัครค่อนข้างสูงมากนะคะ ก็คืออยู่ที่ 9,095 เหรียญฝนนะคะก็มาด้วยวีซ่าตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสามีของฝนเนี่ยเป็นคนออสเตรเลีย แต่ฝนเนี่ยสมัครวีซ่าตัวนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว ซึ่งค่าสมัครตอน 10 ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 4,000 เหรียญเองนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยค่าวีซ่าเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ระยะเวลารอคอยในการสมัครวีซ่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีนะคะ ก็จะค่อนข้างนานนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะสมัครวีซ่าตัวนี้ แต่ก็รอแล้วก็คุ้มนะทุกคน ใครนะคะที่ สนใจนะคะที่จะสมัครวีซ่าต่างๆนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรนะคะที่จะ อยากรู้แล้วฝนก็ไม่ได้พูดไม่อธิบาย ไว้ในวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามฝนได้นะคะ ฝนก็จะมาตอบให้นะคะ หรือว่าจะไปติดต่อสอบถามพูดคุยกันในเพจ Facebook ของฝนนะคะ ฝนก็จะมีข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อพูดคุยสอบถามในรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวีซ่าหรือว่าเกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆ ที่เพื่อนๆมีนะคะ สอบถามผ่านมาได้ที่ทางช่อง Facebook ของฝนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเผื่อฝนมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของฝนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย.